สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นำเสนอเมนู ไข่ไก่นะคะ อันนี้ก็คะน้าค่ะ อันนี้ก็เส้นหมี่เด้อ มาผัดซีอิ๊วกันค่ะ ทุกท่าน มาผัดซีอิ๊วกันนะคะ ก่อนอื่น ก็มาหั่นคะน้ากันค่ะทุกคน มาหั่นคะน้ากันนะคะ มาลงมือกันทำเลยค่ะ คะน้าเราก็หั่นเสร็จแล้วค่ะ คะน้าของเราเราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะทุกคน ล้างสองน้ำนะคะน้านี่ล้างสองน้ำค่ะทุกคน ผัดคะน้า ผัดเส้นหมี่ซีอิ๊วใส่คะน้าค่ะ มาดูวิธีผัดกันเลยนะคะ หมี่ของเราก็จะแช่น้ำหน่อยนึงค่ะ เราก็จะมาแช่หมี่น้ำนะ แช่ให้มันเส้นมันนุ่มหน่อยนึงเนาะ เวลาผัดมันก็จะผัดง่ายค่ะทุกคน มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้จะผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ค่ะ ไม่ต้องใส่หมูนะ ใส่ไข่อย่างเดียวค่ะ ใส่ไข่อย่างเดียวก็พอแล้ว ใส่ไข่อย่างเดียวก็อร่อย นี่ก็คือเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่ไวๆนะ เหนียวนุ่มนะคะ เส้นหมี่ไวๆเหนียวนุ่มค่ะทุกคน เส้นหมี่ไวๆมันก็จะเหนียวนุ่มนะ ไม่ต้องแช่นานนะคะ เส้นหมี่ไวๆไม่ต้องแช่นานค่ะ เส้นมันจะเหนียวนุ่มนะ ไม่ต้องแช่นานค่ะ พอละ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ไม่ต้องแช่นานค่ะ เส้นหมี่เหนียวนุ่ม มาดูวิธีทำกันเลยนะคะทุกท่าน มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็คะน้าค่ะ อันนี้ก็คือเส้นหมี่นะคะ อันนี้ก็คือคะน้าค่ะ เทลงไป เทลงไปเลยค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ เส้นไวๆเหนียวนุ่มค่ะทุกท่าน มาดูวิธีผัดกันเลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ใส่ไข่ค่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ใส่ไข่นะคะ มาผัดกันเลยค่ะ มาผัดกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมก่อนค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ 5 ฟองค่ะ จะไม่ใส่หมูนะ ใส่ไข่ไก่ค่ะ ใส่ไข่ไก่ 5 ฟอง มาผัดกันเลยค่ะ ของเราก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทุกคน กระเทียมของเราก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เราก็มาใส่ไข่กันเลยค่ะ ผัดไม่ยากนะผัดซีอิ๊วเนี่ย ใส่ไข่กันเลยค่ะ วันนี้จะกินไข่ค่ะ ไม่ต้องใส่หมู ผัดซีอิ๊วใส่ไข่ค่ะ เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วนะคะ ใส่ไข่ใส่ผักคะน้า ใส่ไข่หลายๆฟองเลยค่ะ ใส่ไข่หลายๆฟองเลยนะคะ ใส่อีกใบหนึ่ง5ฟองทั้งหมดเตรียมมา5ฟองค่ะทุกคน ใส่ไข่หลายๆฟองก็อร่อยดีนะ เรามาผัดกันเลยนะคะทุกท่าน ผัดซีอิ๊วใส่เส้นหมี่ค่ะ ใส่ไข่ ผัดซีอิ๊วใส่เส้นหมี่ใส่ไข่นะคะ เราก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไป มีน้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไป อันนี้ก็คือชูรสค่ะ ชูรส ชูรสก็ใส่ลงไปค่ะ หมดพอดี อันนี้ก็คือผงนัวค่ะทุกคน ผงนัวนะคะ ผงนัวค่ะ ผัดไข่ให้มันสุกค่ะ ผงนัว ก็มีซอสภูเขาค่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาก็ยังไม่ต้องใส่เพราะว่าใส่น้ำมันหอยใส่ผงนัวมันก็จะมีรสเค็ม ซอสภูเขาก็จะมีรสเค็ม ซีอิ๊วดำอย่าเพิ่งใส่นะคะซีอิ๊วดำ ไข่ของเราก็สุกแล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะทุกคนเราก็เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ จะมาผัดเส้นหมี่ค่ะ เดี๋ยวผักคะน้าค่อยใส่ทีหลังนะคะ เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วใส่ไข่ค่ะทุกคน เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนค่ะ ของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เส้นหมี่กันเลยค่ะทุกคน ใส่เส้นหมี่กันเลยนะคะ เดี๋ยวคะน้าค่อยใส่ทีหลังค่ะ คะน้าค่อยใส่ทีหลังนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดเลยค่ะ คะน้าค่อยใส่ทีหลังค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ซีอิ๊วค่ะ มันจะได้สีสวย คะน้าค่อยใส่ทีหลังนะคะ เส้นจะเหนียวนุ่มค่ะทุกคน หมี่ไม่ต้องแช่นานนะ หมี่ไม่ต้องแช่นานค่ะ เส้นหมี่ไม่ต้องแช่นานนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเส้นหมี่มันก็นิ่มนะคะ หาซีอิ๊วก่อนค่ะทุกคน หาซีอิ๊วก่อนนะ ซีอิ๊วดำอยู่ไหนเอ่ย ซีอิ๊วดำของยายไก่ หาซีอิ๊วดำใส่ก่อนค่ะ อันนี้ก็คือซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ลงไปนะ ซีอิ๊วดำนะ เพิ่มสีสันค่ะ ผัดซีอิ๊วเด้อ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ค่ะ มันจะได้สีสวยค่ะทุกคน เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วนะคะ เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วค่ะ น่ากินมากๆเลย รสชาติเราก็ปรุงพอดีแล้วนะ รสชาติเราก็ปรุงพอดีแล้วนะ เส้นหมี่เหนียวนุ่มค่ะ เส้นหมี่เหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็มีนะ ส่วนประกอบก็จะมีน้ำส้ม พริกป่นนะ น้ำตาลทรายเราก็ใส่ไปในตัวแล้วเนาะ ถ้าใครไม่ชอบน้ำส้มก็เอามะนาวก็ได้นะ มะนาว พริกป่นนี่ขาดไม่ได้นะ ผัดซีอิ๊วนี่คือขาดไม่ได้นะพริกป่น ใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วก็มาใส่เส้นหมี่กันเลยค่ะ โอ้ย ใส่คะน้ากันเลยค่ะ โอ้ยยายไก่ก็บ้าๆบอๆใส่คะน้ากันเลยนะคะ ใส่ผักคะน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าใส่คะน้าก่อนเดี๋ยวมันสุกเกิน ผัดลงไปค่ะ ผัดให้คะน้ามันสุกนะคะ เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วใส่ไข่ค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะหรอก ใส่ไข่ก็พอแล้ว ตอนแรกก็ซื้อเส้นใหญ่มานะ ลืมไว้ที่ตลาดก็เลยเอาเส้นหมี่ใส่แทนค่ะ เส้นหมี่ก็อร่อย เดี๋ยวถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมพริกป่นเอานะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำส้มเอาข้างนอกค่ะทุกคน อร่อยมากเลย เมนูผัดซีอิ๊วค่ะ เส้นหมี่ไวๆมันจะเหนียวนุ่มนะคะ ไม่ต้องแช่นานนะ เส้นหมี่ไวๆเนี่ยแช่แป๊บเดียวให้มันนุ่ม แช่แป๊บเดียวค่ะให้มันนุ่ม แค่นี้เราก็ได้ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่เหนียวนุ่มแล้วนะคะ ทุกคน แค่นี้เราก็ได้ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่เหนียวนุ่มแล้วนะคะ มากินด้วยกันค่ะ ผักคะน้าของเราก็สุกแล้วนะ เส้นหมี่เหนียวนุ่มจริงๆนะคะ เส้นหมี่เหนียวนุ่มนะ เพราะว่าเราแช่ไม่นานเนาะ ถ้าแช่นานก็มันจะไม่เหนียวเนาะ เราแช่แป๊บเดียวเราก็เอาขึ้นค่ะ มันก็จะนุ่มเองนะ เส้นหมี่ไม่ต้องไปแช่นานนะคะ ทุกคน ไม่ต้องไปแช่นานค่ะ โอ้ยน่ากินมากนะคะ ทุกคน ผัดซีอิ๊วของยายไก่น่ากินมากนะคะ อร่อยมากนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ มารับประทานกันเลยนะคะ ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ใส่ไข่จ้าทุกคน